อำเภอศรีนครินทร์เดิมตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองพัทลุง ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้แยกเป็นกิ่งอำเภอชุมพล ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี เป็นชื่อกิ่งอำเภอ กระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศให้เปลี่ยนชื่อกิ่งอำเภอชุมพล เป็นกิ่งอำเภอศรีนครินทร์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นมงคลแก่กิ่งอำเภอศรีนครินทร์อย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประกอบพิธีเปิดป้ายอาคาร ที่ว่าการกิ่งอำเภอศรีนครินทร์อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะกิ่งอำเภอศรีนครินทร์เป็นอำเภอศรีนครินทร์ เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ อำเภอศรีนครินทร์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวจังหวัด เนื้อที่อำเภอศรีนครินทร์มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือจดอำเภอศรีบรรพตและอำเภอควนขนุน ทิศใต้จดอำเภอกงหรา ทิศตะวันออกจดอำเภอเมืองพัทลุง ทิศตะวันตกจดอำเภอนาโยง และอำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป เป็นที่ราบสูง มีเทือกเขาบรรทัด เป็นเทือกเขาสูงทางทิศตะวันตก เป็นเขตแดนกั้นระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดตรัง แล้วลาดเอียงเป็นที่ราบสูง สลับกับเป็นที่ราบลุ่มไปทางทิศตะวันออก การคมนาคม มีทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสี่ ถนนเพชรเกษม สายพัทลุง ตรัง ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอ และมีถนนสายหลัก สายรอง ระหว่างตำบล หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรประมาณ สองหมื่นหกพัน คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน คือ ตำบลชุมพล มี สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลบ้านนา มี สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลลำสิงห์ มี เก้า หมู่บ้าน และตำบลอ่างทอง มี แปด หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สี่ แห่ง คือ เทศบาลตำบลชุมพล เทศบาลตำบลบ้านนา เทศบาลตำบลลำสิงห์ และเทศบาลตำบลอ่างทอง ด้านการศึกษา มีโรงเรียน สิบสอง แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล สี่ แห่ง มีหอสมุดเฉลิมราชกุมารี หนึ่ง แห่ง ด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลประจำอำเภอ จำนวน หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวน ห้า แห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุขมูลฐาน จำนวน สี่สิบสาม แห่ง ด้านศาสนา ประชากรนับถือศาสนาพุทธ มีวัดจำนวน สิบสอง วัด ที่พักสงฆ์ สาม แห่ง ด้านเศรษฐกิจ มีพื้นที่ทำการเกษตร ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ไร่ โดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ยางพารา และสวนผลไม้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาชีพ วิสาหกิจชุมชน และผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่ออีกจำนวนมาก อาทิ เครื่องแกง กล้วยฉาบ น้ำชุบพรก เป็นต้น สะพานประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านนา สันนิษฐานว่าสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยณปัจจุบันสะพานดังกล่าวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งความทรงจำอีกหนึ่งแห่งในประเทศไทย วิสัยทัศน์อำเภอศรีนครินทร์ เมืองเกษตรมั่นคง ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอมีพื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะสมในการทำการเกษตร และเป็นแหล่งผลิตพืชผลทางการเกษตรที่มีความหลากหลาย มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รวมทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ มีกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชน และต้นทุนทางสังคมที่หลากหลาย มีขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีที่มีความโดดเด่น จากสภาพพื้นที่โดยทั่วไป ยังคงความเป็นธรรมชาติ ประกอบกับประชาชนในพื้นที่ มีการอนุรักษ์ และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ จึงทำให้แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เช่น น้ำตกเขาคราม น้ำตกโตนแพรทอง กลายเป็นน้ำตกที่สวยงาม ขึ้นชื่อของอำเภอศรีนครินทร์ตลอดมา และยังเป็นสถานที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาหวด ปัจจุบันได้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และธรรมชาติ จึงทำให้อำเภอศรีนครินทร์เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียง จากประวัติความเป็นมาที่น่าภาคภูมิใจ จึงทำให้อำเภอศรีนครินทร์มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่โดดเด่น จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป มีชื่อเสียงเรียงนามเล่าต่อๆกันมา ดังคำขวัญที่ล้ำค่า ศรีนครินทร์ ถิ่นยางพารา งามตาน้ำตก มรดกถ้ำสวย หลากด้วยไม้ผล หน้ายนเขาหลัก คนรักวัฒนธรรม